โยมเอ้ย เณรขอกราบขอบพระคุณในทุกกำลังใจจากโยมนะ ไม่ว่าจะฟังเณรสวดมนต์ตอนเช้าก่อนนอน หรือฟังธรรมะเบาๆ เพื่อปลอบใจในแต่ละวัน แค่เพียงเจ็ดวัน เณรก็ได้รับพลังใจมากมายเกินจะบรรยาย ยอดผู้ชมมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ครั้ง และมีโยมผู้ใจดี ติดตามเณรมากกว่า สี่ร้อยสามสิบ คน เณรรู้สึกซาบซึ้งใจจริงๆ จึงขอสัญญาว่าจะตั้งใจสวดมนต์ ตั้งใจเทศน์ เพื่อเป็นเพื่อนใจของโยมในทุกวัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง พลังบุญ พลังใจ พลังชีวิต by Aj.Valisa ไว้ด้วยนะโยม เพื่อให้เณรได้อยู่ข้างใจโยมเสมอ ไม่ว่าเช้าก่อนนอน หรือในวันที่โยมรู้สึกเหนื่อยใจ เณรจะอยู่ตรงนี้เพื่อปลอบโยมด้วยใจละมุนตลอดไป เณรเป็นห่วงนะโยม